ครับ เอฟ ซี ครับผม วันนี้วันที่เท่าไหร่นะยี่สิบแปดเนาะ พรุ่งนี้ทำงานอีกหนึ่งวันเด้อพรุ่งนี้ทำงานหนึ่งวัน ถ้าใครที่ยังไม่ได้มาให้รีบมาวันพรุ่งนี้เนาะ เพราะวันนี้ก็เป็นวันเก็บตกแล้วนะครับ วันที่สามสิบล้านหยุดนะครับ วันที่สามสิบล้านหยุดอ่ะ วันที่สามสิบล้านหยุด ก็ตั้งแต่เช้ามาเพิ่งมีสองคันนี้เนาะ <laughs> อ่ะจริงๆแล้วไม่ใช่สองคัน อันนี้มาคันที่สองบ่
คันที่แรก
คันที่หนึ่งเลย สัญญาณไม่ดีครับสัญญาณไม่ดีครับ เอฟ ซี ครับอ่าโทษทีนะครับ ตอนนี้ช่างจันก็ถอยหลังล่ะเดินกลับมาหาสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ อ่า เอฟ ซี นะครับอ่ารถตู้นะครับ มาคันแรกคือมาตีห้านะครับ คันที่สองคือวีโก้นะครับอ่ามาตีห้าครึ่งนะครับ แล้วก็มีรถดีแม็กนะครับ มาหกโมงเช้านะครับ ตอนนี้นะครับ ร้านยังไม่เปิดนะครับ ทีมงานช่างจันก็ ตรงเป๊ะกับเวลาครับ ไม่แปดโมงก็ไม่ยอมเปิดกันนะครับนะ นี่ครับเขาจะทำงานตรงต่อเวลาครับ อ่าแปดโมงแล้วครับ เปิดแล้วนะครับ แปดโมงแล้วเปิดแล้วครับ นี่ครับ ตอนนี้ เอฟ ซี ก็มารอนะครับ ตอนนี้อากาศยังไม่ร้อนครับก็เดินเล่นแล้วก็ รอนะครับ รอทีมงานเราไปต้อนรับเนาะ ไปต้อนรับแล้วก็ไปสอบถามว่าทำอะไรบ้างเอออะไรประมาณนั้นนะครับ นี่เลยครับ ตอนนี้ก็ หนึ่งสองนะครับสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบนะครับ ตอนนี้ก็มี เอฟ ซี มารอทั้งหมดสิบคันนะครับ ทั้งหมดสิบคันนะครับ สิบคันนี้คือมารอนะครับหนึ่งนะครับ ตั้งศูนย์นะครับสองเปลี่ยนยางสับยางหน้าหลังสามตรวจเช็คช่วงล่าง ตรวจเช็คระบบไฟทุกอย่างก่อนเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ ใครที่ใช้รถนะครับ ใครที่ใช้รถนะครับ ใครที่ใช้รถนะจะเดินทางไปต่างจังหวัดก็มาตรวจเช็คกันก่อนนะครับ มาตรวจเช็คกันก่อนอ่ะ มาตรวจเช็คกันก่อนเดินทางนะครับ อ่ะก็อย่างมีเมื่อวานคันหนึ่งเนาะมาตั้งศูนย์อย่างเดียวนะครับ ช่างจะเอารถไปไปต่างจังหวัดจะมาตั้งศูนย์อย่างเดียวแล้วก็ตั้งให้ อ่าการตั้งศูนย์ของเราไม่ใช่แค่ตั้งศูนย์อย่างเดียวครับหนึ่งนะครับ เราขึ้นมาตั้งศูนย์ปุ๊บเราตรวจเช็คช่วงล่างให้ด้วยนะครับสองเราตรวจเช็คระบบเบรกนะครับตรวจเช็คน้ำมันเครื่องว่ามีรั่วมีซึมไหมตรวจเช็คว่าน้ำใต้ท้องรถว่าข้อต่อน้ำทางเดินน้ำมีรั่วมีซึมไหมเราตรวจเช็คให้หมดเลยนะครับ ตรวจเช็คความพร้อมก่อนเดินทางไกลนะครับ ตรวจเช็คความพร้อมก่อนเดินทางไกลนะครับ